ต่อหยิบซิได้ปลานะครับ ปลาเบนไหมอ่ะ ต่อหยิบซิได้ปลานะครับปลาอะไรไม่รู้ตัว ปลาอะไร สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมทำสไตล์นะครับ วันนี้ก็มาตกปลาตอหม้อสะพานติณกันเหมือนเดิมนะ วันนี้ตรงกับ วันที่8นะครับกันยายนนะ ตรงกับคืนซ่องคำนะครับ ลมค่อนข้างแรงเลยช่วงนี้ น้ำค่อนข้างข้นนะครับดูครับน้ำเลยริมๆนี่ข้นมากเลย เป็นคลื่นนะครับคลื่นแรงมากตอนนี้ทั้งลมทั้งคลื่นเลย ก็มาดูอะไรกันนะครับว่าวันนี้จะมีประสบผลสำเร็จไหมนะครับผมเองก็พาเบ็ดมาหน่อยนะวันนี้ พาเบ็ดมาแก่ซ่องคันนะครับ มารถเครื่องนะวันนี้ ก็ จะมาใช้ แฮนด์ไลน์นะครับวันนี้ก็ใช้แฮนด์ไลน์แทนในการตกปลา ก็มาตามดูกันครับวันนี้ ว่าจะมีตัวไหมนะ โอเคเดี๋ยวไปเจอที่ตอมอนะครับวันนี้ก็ลงตอมอ นักจังวิ่งไงไม่รู้ ตอนนี้ก็ยิบซี่เก่านะครับ ลมแรงนะครับ ก็มาลงแฮนด์ไล่กันเลยนะครับ อันดับแรก งามๆเลย ไป น่าจะมีหัวเยอะนะครับช่วงนี้ก็ดิ สายแดกเสร็จแล้วนะครับ วันนี้กุ้งตัว2 บาทตัวใหญ่นะครับ ลงแฮนด์ไลน์ก็ใช้แบตตัวนี้ผมใช้แบตสแตนเลสเบอร์1นะ ไส้นาเป็น N80 ปอนด์นะครับ ยาวประมาณแขนหนึ่งนะ วางระดับนะครับให้เนื้ออยู่เนื้อผืนดินสัก ประมาณคืบหนึ่งนะ ก็คำนวณเอาจากไส้นานะครับ เวลาเราวางนะ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วแค่นี้นะครับ เวลาปลาดึงมันก็จะดัง ให้พอเราได้ยินมั่งนะครับสักนิด ไปยังเหลืออีกสายนึงเลยตอนนี้น้ำกำลังลงนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาว่าง ทางนี้กัน ตอนนี้ผมก็ลงแบตเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทุ่งกระพงนะ ก็มีสายแฮนด์ไลน์6สายนะครับแล้วก็มี คันใหญ่คันหนึ่งนะครับสำหรับลอยถุนนะ นี่ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับ การตกปลาใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ฆ่าเวลาด้วยการ ตก ไมโครจิกนะครับเหมือนเดิมนะ ก็ฆ่าเวลา มีปลาดึงนะครับ แฮนด์ไลน์ไส้นั้นมีปลาดึงเดี๋ยว ติดไม้ไม่รู้แต่ว่า เดี๋ยวรอให้ดึงสักทีก่อน ถ้าเลยว่าดึงไม้นะครับ บางทีมันอาจจะแค่จับนะครับแต่ว่ายังไม่ติดนะ นี่กับไส้นี้เดี๋ยว ดึงออกไปเลยนะครับ กระชากเลยเดี๋ยว มันจับไม่ติดนะครับเดี๋ยว จับไม่ติดนะ เนี่ยถูกกินไปแล้วนะครับแต่ว่าปลาไม่ติด โอเคเดี๋ยวมาลงกันเลย วันนี้เนี่ยเราลุยนะผมสั่งมา60ตัวนะตัว2 บาท เยอะแยะวันนี้ กินได้กินไปนะ ไม่ก็จิกกันต่อครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าน้ำจะเข้าช่วงว่าน้ำขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราต้องใหญ่คัน ไส้ลอยคันนูนะ ส่วนแฮนด์ไลน์เราก็ ยังไม่ต้องใหญ่นะครับเพราะว่าอยู่ตำแหน่งของมันแหละ แต่ว่าเช็คเนื้ออย่างเดียวตัวเดียว กินกุ้งตายเลยกูเราดีนะครับช่วงนี้กูเราข้าว นี่ครับ ซ่องทีแล้วนะเนี่ยนี้นะครับไส้นี้แต่ปลากินนะแต่ว่าไม่ติด ดูครับรอย มันผ่าบาดเสาแล้วนะครับนี่ ครับ มีปลากระพงกินนะครับ ต่อหยิบเซ่ไหม ปลาข้าวต่อเลยนะ นะ ปลาอยู่เลยไหม มีปลากินเลยครับเดี๋ยว ดึงกันล้นเลย ปรากฏว่าไม่ติดนะครับดึงกันล้นอยากไม่ทันนะ ก็ไม่ถึงเทนะครับกระโปรงตัวนั้น <laughs> มาตามหลุนกันต่อนะครับ ปลาหัวลงมือแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ดูครับ กินใต้ท้องกุ้งไปแล้วนะ แน่จริงนะครับนี่เป็นปลาวัวนะฝีมือปลาวัวนะครับ เดี๋ยวไม่เพิ่มเนี้ยเราเยอะนะเดี๋ยวไปลงลาวครับ เดี๋ยวเราก็ตกปลาไส้นะครับ เราก็ใช้กุ้งนะครับกุ้งแต่ว่าเลือจากปลาวัวกินนะครับเดี๋ยวนี่ไหมกุ้งเป็นนะครับแต่ว่าปลาวัวมันต่อได้ตายนะ เราก็ เอามาทำเป็นชิ้นเล็กๆนะครับตกปลาไส้ วันนี้ผมไม่พาเนี้ยกุ้งตายตัวเล็กๆมาเลยนะครับวันนี้ก็ใช้เนี้ยจากนี้เลยเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้ ตั้งใจตกปลาไส้เท่าใดนะวันนี้ไม่พาน้ำแข็งเลยนะครับตั้งใจตกปลาเยอะเลยวันนี้ เดี๋ยวมาลงกันไว้นั่นนะครับเพราะว่า ไม่มีน้ำแข็งนะ ไม่มีน้ำแข็งที่เราจะ เก็บกุ้งตายนะครับ ถ้าเราตั้งไว้เฉยๆก็เสียดาย อันนี้ก็ เอาไว้ตกปลาทรายเล่นๆนะครับเพื่อได้ปลาทรายแล้ว4-5 ตัวนะ ระหว่างที่รอ ปลาใหญ่นะครับ โดนแล้วครับ <laughs> ลงไปแป๊บเดียวโดนแล้ว มาดูว่าเป็นปลาอะไรอ๋ออังจอครับ ลูกอังจอนะครับนี่ เป็นลูกปลาอังจอนะ กินเนี้ยครับกินเนี้ย หน่อย <laughs> มาแล้วครับปลาไส้ผม ปลาไส้ตัวแรกนะครับ นี่ สวยครับสวย นอนก่อนนะครับ ตื่นตั้งแต่ตี 5:30แล้ววันนี้ นอนสักเดียวนะครับ นอนได้แป๊บนึงมาเช็คเนี้ยเลยล่ะ เอ้า ปลากัดไปได้ตัวนึงแล้วครับน่าจะเป็นปลาวัวเหรอผมว่า มีปีต่อยีพุกไหมนะครับได้ปลาไหล อะไรไม่เห็นนะในกลองต่อ ได้ปลาไหลนะครับ มาหลายสายพันธุ์จากนี้ได้เห็นนะครับ ลมแรงนะครับตอนนี้ น้ำขึ้นก็แรง น้ำขึ้นแรงมากตอนนี้ ลมก็แรง ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆแล้วนะ น้ำก็น่าจะอีกไม่นานนะครับแต่เดี๋ยวในว่าตีนึงก็น้ำน่าจะลงแล้ว น้ำเริ่มเอื่อยแล้วนะ ก็รอลุ้นกันว่าน้ำนะครับอีกสักทีหนึ่งว่า จะกัดบ้างไหมนะเดี๋ยวก็ไม่กัดเลยนะครับตอนว่าน้ำนะจนถึงตอนนี้ มีแต่ปลาวัวนะครับมาตอดเนื้ออยู่ เกา ยา วิ่งอยู่ทางนี้ โอ้ย ครับ ครับ ฉาก ไส้อันเลยเดี๋ยวโอ้โหตัวนี้มีโล่ เรือนะวะ โล่เรือ โอ้ย เปิดมากับเกา ย้อนได้ที่นี่เกาใหญ่ไหมนี่ทีนี้ ก็ย่อ แฮนไลน์นะแฮนไลน์ จำถ้าไม่มีอ่ะ โอ้ย ปลาเทมาแล้วครับวันนี้ เรียบร้อยครับ มาดู การลงเบ็ดแฮนด์ไลน์นะ แต่ซ้ายนี้นะครับติดปลาเก๋าเยอะอีกเดียวนะ เบ็ดเบอร์15นะครับ กุ้งตัว2 บาท ซ้ายนานี่เป็น100 ปอนด์นะ ซ้ายเมนนะครับ แฮนด์ไลน์เป็น120 ปอนด์นะครับ ลงก็ ให้เนื้ออยู่พื้นเนื้อผืนดินนะครับประมาณสัก คืบหรือว่า1 ฟุตนะครับเพื่อไม่ให้ มันคาวไปในหินได้นะครับ พอข้างล่างนี่ก็เต็มไปด้วยตอหม้อนะหินมังไรมังนะครับ เราต้องวางอย่าให้ปลามันปลาคาวได้นี่ครับ เรียบร้อยครับ หัวน้ำนะครับนี่คือช่วงที่ปลากินเลยคือช่วงหัวน้ำ น่าจะติดอยู่สักพักเลยกันนะว่าเดี๋ยวนะว่างผมไม่เดินว่างนี้ถึงก็ดึงแบบว่า ซ้ายห้วยเลย กระชากเห็นชัดเลยนะครับว่าซ้ายเตะโพกวายนี้ ออกมานะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 2นะครับ ลมแรงมาก บอกตรงๆเลยตอนนี้นะครับลมซุปเปอร์เลย จังหวะนี้น้ำลงอยู่นะ น้ำกำลังลงนะครับ แต่ว่าลมแรงมากเลย ได้แล้วครับปลาอะไรไม่รู้ ปลาทรายครับ ปลาทรายตัวที่2นะครับ ของวัน นี้ก็ ตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมงนะเกือบบ่าย 3แล้ว ปลาทรายเลย <laughs> ได้ตัวนึง ได้บ้างไหมล่ะเนาะ กูเล่าข่าวดีบ้างนี่ ติดแล้วครับไม่รู้ปลาไร ผมทงปลาไส้ไว้นะเดี๋ยว มานักมาเลย เดี๋ยวผมตกปลาไส้นะครับตีตั้งไว้ โอ้โหติดน้ำนะครับปลาไม่เยอะเท่าใดที่ แต่ว่าติดลม เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อวัวบงอ๋อมาแล้ววัวบง นี่ อุ้ยตัวนี้ไม่ใช่วัวบงแล้วครับรู้สึกว่าโซจัง ปลากินดีนะครับพอน้ำลงนึง โอ้ยโซ ไส้นา12 ปอนด์นะครับ โอ้ อะไรวะ อ๋อปลาตาเดียวครับ โอ้โห ปลาตาเดียว โอ้ไม่ใช่นี่เป็นห้างควาย โอ้ห้างควายมาถึงนี่ครับ โอ้นี่ห้างควายนะครับนี่ปลาห้างควาย <laughs> โอ้ยปลาเล่ข้าวดีจังว่างนี้นะครับห้างควายข้าวมากัน นี่ห้างควาย กินแล้วนอนนะครับเดี๋ยว กลืนไหมนี่น้ำไม่เหลือนะครับ กลืนนะครับ เดี๋ยวผมตัดสายแบตก่อนนะครับนี่ ตอนนี้ก็เวลาเกือบ5 โมงแล้วนะประมาณ4 โมงครึ่งแล้วนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่มาก สำหรับการทริปติดตกวันนี้นะ คิดว่าจะรอดูสถานการณ์ลมนะครับถ้าลมเบาๆว่านี้สักคิดกันนะ ค่อยล็อก ตอนนี้ก็เวลา 5:20 นะครับ 5 โมงเย็นแล้ว ดูลมครับ <laughs> ลมแรงมากวันนี้ น้ำข้นมากเลยนะครับตอนนี้ ก็ใกล้เวลาที่ผมจะลบบานแล้วนะครับกะว่าอยู่สัก10-20 นาทีเดี๋ยวก็จะลบแล้ว นะ ดูครับ ลมแรงมากครับวันนี้ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จดีนะสำหรับทริป ตอหม้อในวันนี้ลมแรงขนาดนี้นะครับ มีโอกาสทองมาครั้งหนึ่งก็ถือว่าได้เลยนะครับก็ถือว่าโอเคนะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันอีกทีนะครับว่าได้ปลาได้บ้างนะวันนี้ ก็พาคันเบ็ดมาหน่อยนะครับ ตัวปิดทริปนะครับ ตัวปิดทริปวันนี้หนองคอง อีล็อบเลยนี่ยังกินเลยล่ะไป เดี๋ยวไปดูผลงานนะครับ นี่นะครับ ผลงานวันนี้ ได้เก้าย้ายตัวหนึ่งนะครับ ได้เก้าย้ายตัวหนึ่งซึ่งก็ได้ ลูกปลานะครับ เสียตัว ตัวได้เก้าย้ายตัวหนึ่ง เก้าย้ายน่าจะโลกิโลว้านะครับ หน้าตึกเลย กินแฮนด์ไลน์นะครับนี่นะครับผลงานวันนี้นี่ จับก่อน จับดีๆนะครับ วาดมือเดี๋ยว นี่นะครับ ผลงานวันนี้ เก๋านะครับ ตัวสวยกับตัวสวย ใหญ่สุดแต่ผมเคยตกได้สำหรับตอหม้อเลยนะครับเก๋า ปกติจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะที่ได้อยู่ก็ประมาณครึ่งโลนะครับ แต่ตัวเป็นโลนี่ไม่เคยได้ <laughs> วันนี้ถือว่าฟลุกมาก โอเคตอนนี้ก็ กลับก่อนนะครับ เรือมาพอดีเลย ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ทุกใจก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะสำหรับ ช่องผมนะครับทำสไตล์ Fishing นะก็ มีโอกาสหน้าก็จะมาตกปลาให้ชมกันแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับทริปวันนี้นะครับ กับทริปตอหม้อ ลม แรงนะครับ <laughs> ลมแรงมาก นะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ลงเรือรับแล้วนะครับ ลมแรงมาก